ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ Torturer นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ ประมาณ 30 แมตช์หรือ 30 คลิปที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยมีตัวนี้ในเกมเลย หรือว่าประมาณ 3 เดือนนั่นแหละก็ เดือนละ 30 คลิป <laughs> ไม่ใช่แค่ว่าไม่ได้โฟกัสตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ไม่มีโผล่เข้ามาใน 10 ตัวในฮีโร่ใน 1 เกมเลยนะครับ ไม่เคยเจอหน้าเลยนะครับ หลายคนอาจจะมาเอ้ยแม่งมีตัวนี้ด้วยเหรอในเกมนี้นะฮะอ่ะอธิบายตัวนี้ให้ฟังกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันคือ support ตีไกล แต่ว่าเดี๋ยวมันอยู่สาย INT นะเผื่อบางคนหาไม่เจอ เป็นตัว support ที่โหดที่สุด <laughs> จริง damage แม่งโคตรแรงแรงกว่าตัว damage เวทอีกอะแรงกว่า magi damage อะก็ก่อนอื่นนะครับ ส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ ในเกมเขาจัดได้เป็น support แต่ว่ามี damage ทุก skill นะครับ แล้วก็ค่อนข้างแรงเลย ก็อยู่กับโหมด NM นะฮะ หรือว่า Normal ตอนนี้ออกมาเป็นคาถาฟ้า มีคาถาฟ้ากับไอคอน ก่อนนะ ตอนนี้ kill 16 ตาย 6 assist 6 นะครับ โหมด NM สกอร์ 39 กับ 42 ป้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับ เสียแค่กลางไปอันเดียวนะครับผม เรียกว่าตามทั้งสกอร์แล้วก็บ้านด้วย แต่พอมีกระทาฟ้าเนี่ยมันอาจจะเหี้ยมโหดกว่าเดิม กระทาฟ้าก็ช่วยเพิ่มความเสียหายแล้วก็ทำให้ใบไม่สามารถปิดการใช้งานได้ อ่ะมาดู skill ตัวนี้ครับ skill 1ฟึบเดี๋ยวโดนใบโดนในฮาวใบ <laughs> เดี๋ยว ใน skill 1ครับคือ skill stun จะมีวงกลมเงี้ย แต่เรากดไปใครโดนวงกลมก็โดน stun นะครับ วงกลมเดี๋ยวมันติด cooldown อยู่ วงกลมประมาณนี้คือระยะ stun ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ skill 2นะครับ มันจะสุ่มโซ่นะครับ ขึ้นมาจากพื้นนะครับ แล้วแทงแบบสุ่มนะครับ <laughs> แทงแบบสุ่มมันตึ๊ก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 อะไรประมาณนี้ ยังไง ulti บึ้มโอ้โห เก็บไป2ต่อมาครับ skill 3เนี่ยเป็น skill คลิกใส่ตัวนะครับ สามารถ สมมุติ skill ใส่ตัวไหนเนี่ย มันจะมัดรวมกันในตัวนั้นนะครับ มันคือ skill รวมอ่ะ โอ้โหเดโวได้คิว ต่อมานะครับ คือ skill ulti ก็แบบเมื่อกี้นี้นะครับ เปิดปิดได้ตลอดเวลาไม่มี cooldown มันจะคล้ายๆม็อกก็คือในวง ulti เนี่ย มันจะทำความเสียหาย 150 ต่อวิ ก็คือม็อกเนี่ย damage 50 ต่อวิ ซึ่ง ulti มันเนี่ยแรงกว่าม็อกประมาณ 3 เท่านะครับ ก็คือ damage 150 ต่อวิ ซึ่งแรงมากดูดิ โคตรแรงไอ้เหี้ยแรงสัสๆมีกระทาฟ้าเมื่อกี้แม่งขึ้น damage 200อ่ะ ถ้ามีม็อกอีกก็ 250 ทุก 1 วิอ่ะ คิดดูแรงไหมล่ะ โอ้โห โคตรแรง แต่ว่าไม่รู้ทำไมคนไม่เล่นนะครับ อาจจะเล่นยากหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันใช้ mana เปลืองอยู่เพราะทุก skill เนี่ยแม่งใช้ mana เยอะมากครับ150 155 145 120 <laughs> และ ulti มันใช้เป็นวิด้วย ตอนนี้เราเป็นกระทาสีเหลืองนะครับเวลาเราใช้ skill เลือดก็จะเด้งนะครับ ผมว่า damage มันแรงนะแรงกว่าอีโรเนียเองนะโดยรวม <laughs> ไม่รู้ทำไมถึงเรียกเป็น sup หาอะไร <laughs> damage จ๋าทุก skill อย่างนี้ ยุคนี้ก็น่าจะกระทาฟ้ากอชมพู แล้วก็ม็อกถ้าผมเล่นนะ แล้วก็ hard ไปเลยแล้วกันยืนนานๆ เน้น ulti นานๆ จุกๆ อะไรอย่างนี้ วีเดีย250 damage บริเวณหมู่เงี้ย damage กว้างอ่ะ damage ทุกตัวโอ้โหแค่นี้ก็ยืนได้สัก5วิเนี่ยโอ้โหก็ถือว่า ตัดเลือดฝ่ายตรงข้ามได้เยอะพอสมควรแล้ว มาเข้า war fight นะครับยังไง นี่ skill 1 stun ไปก่อนครับ skill 2ครับเห็นไหมจะมีหนาม random พุ่งขึ้นมาตึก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 เปิด ulti ดูดิเปิด ulti โอ้โหแต่วงมันเล็กไปหน่อยวะ ไม่รู้ออก Jet Spear จะเพิ่มวงหรือเปล่านะ แต่ว่าเปิดปิดได้ตลอดเวลา stun เต่าไปครับเปิด ulti บึ้มเรียบร้อยเต่าตายยังไงนกฮูกใบหรอใบแล้วไงอ่ะใบ ulti ไม่หายใบ ulti ไม่หายมาดีเก็บไป2ยังไงแรมเพจ จะมา stun แล้วโอ้ยลิงได้ kill เกือบตาย อ้าวเหลือฟินตัวเดียว เฮ้ยโอ้โหฟินเก็บสเกลไปได้ครับลิง combo ฟินยิงอยู่ยังไง stun สวนช่วย ulti ระเบิดบึ้มโอ้โห เอาเรื่องเก็บหมดเลยครับเหลือตัวเดียว โหดนะ damage แรงนะ <laughs> ยิ่งหมด NM เนี่ยก็คือ เราไม่ต้องมีของ damage มันอยู่ที่ level skill เราอยู่แล้วไม่ต้องมีของ damage มันก็แรง แต่ว่าถ้า CM ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง CM มันมีตัวทองก็แบบ มันก็เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ประมาณ7วิ แต่ตัวทองหมดก็เจอกันเนี่ย ยังไงนายฮาวเอาวะละนายฮาว กาเซียนมาช่วยครับเรียบร้อยครับป้อมกลางแตก ไปกลับบ้าน ฟรึบ skill 2เนี่ย ที่มันจะมีหนามพุ่งมาจากพื้นเนี่ยถ้ามันถูกฆ่าเนี่ย skill ก็ไม่หายนะคือ skill ยังอยู่ต่อ นี่ดูดีดู ulti ระเบิดอย่างแรง น้ำแข็งใสไหมล่ะเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็งใส ยังไงนะฮะเดินมามี rune เฮส เอาไหมกาเซียสได้ไหมครับเดินรอเต่ามา gank อยู่เต่าบิงมาปะโอ้โหช้าครับผมกาเซียสบิงหนีไปได้ก่อน นะฮะบอกอย่างบาง ตอนนี้มี เงิน 4,000 4,000 ออกเลยดีจ้า ยังไง ฮุกมาเอาโดนด้วยเต่าเรียบร้อย หายเลย เจอแรมเพจล็อกสเกลเปิดดัตไปโอ้โหตายครับผม มาเลยครับ มา เปิดอันตี้บึบบึบโอ้โหลิงได้คิว โอ้โหแรงมากนะอันตี้ดูดิ2 วิก็เคลียร์คีปได้แล้วมั้งเนี่ย เอาแต่กูเนี่ยสกาวบอก <laughs> ไม่เอามึงจะไปเอาใครล่ะฮะ เองมันบางสุดแล้ว มาลุย มาขึ้นบาแลกเลยครับ สเกลโดดใส่ลิงแล้วใครว้ามาสตันสวนเลย ยังไงนกฮูกว้ามาเจอกัดเรียบร้อย แต่ว่ากาเซียสก็ตามกันครับเซตฟริน เปิดดัดไปยังไงสตันไม่โดน อันนี้เอาเดินได้เยี่ยเดินกลับมาตกใจโดดคีบมันแน่มือมันยังไว <laughs> เดินกลับมาชนตัวทูเลอร์พอดี ดียังโดดคีบ ซูมมันแรงหรือตัวมึงบางวะ ไหนฟินไม่มีของซูมเลย วอร์ดไว้เห็นนะครับ ตามล่าในฮาว ลิงเดินมาจ้าเอ๋โอ้ย ยืนรอได้วะ เอาลิงได้เหรอวะในฮาว หรือรอเพื่อนมันแก๊งเหรอ อาจจะรอแรมเพจวิ่งนะครับดูทรงแล้วน่าจะรอแรมเพจวิ่ง น่าจะได้ เอามาเป็นเสื้อน้ำแข็งนะครับ จ้าเอ๋ <laughs> แรมเพจวิ่งโอ้โหวิ่งมาเจอตัน2เลยครับผม ยังไงกดอันติเสื้อน้ำแข็งสโลไปลิงโดดมาแล้วเรียบร้อยแบ่งไปคนละตัว เอาไว้รอวิ่งวิ่งมา <laughs> ลิงวิ่งมาหา Torturer พอดี ตายครู นี่ อันติคือเปิดปิดตลอดนะครับไม่ต้องกลัวคูลดาว ใช้ได้เรื่อยๆ โอ้ยโดนลิงโดนแล้วลิงโดนแล้วลิงลิงลิงอุ้ยลิงลิงกาเซียสบิงมาตีสวยพอดียังไงซาเกาซูมจึ๊กปิดสกอร์ฟินไม่ได้ มาตอนนี้เปิดอันตีครับ เดโวกัดสวย26ไปแล้ว
The Hellborn takes down a Legion tower.
<laughs> ในเกมบอกมันคือตำแหน่ง support skill ไหนที่เรียกว่า sup วะ skill หนึ่งเหรอ ไอ้เหี้ย damage จ๋าทุกอันเลย skill สองทำ damage กับ tower ด้วยนะ อ้าวในฮาวกับเต่าเข้ามายังไงเปิด ulti ตัวเลยไปไหนเต่า stun ไปไม่โดน เรียบร้อยครับบาบน มาเอากลางต่อครับ นาได้คืนไป2บาร์ จะเอา3บาร์เที่ยวเลยหรือเปล่าครับแต่ว่าปอมยุงนอก เอาเชื่อมันตีอะไรปั๊มน้อยยังไม่แตกเลย <laughs>
Kill them slowly.
มาตีบ้านไป ป้อมวินวอล์กว่ะ สวย ออกของไหมเนี่ยมันก็ต้องถืออายนะเพราะมีในฮาว จะเปลี่ยนอะไรดี ก็น่าจะขายนี้หรือเปล่า ออกเป็นก่อชมพูก็ดีเพราะว่าคุ้มอยู่นะ damage เวททุก skill ลดก่อเวทฝั่งตรงข้ามก็ดี น่าจะคุ้มกว่าม็อกกว่าวะ ไม่รู้แล้วแต่นะ ถ้าม็อกก็จะแบบ เผาผ่านแรงดี ออกเป็น PK ครับกับกระทาม่วงครับผม damage อาจจะพอแล้ว มาตีคองดีกว่า อ้าวไม่มีใครเก็บเลยเหรอ สเกลเก็บครับแล้วก็ให้กระทาฟ้ากับสเกลนะครับ เอาไว้ซูมฟินนะเก็บฟินในสเกล เอา PK มาบิงเข้ากลางวงเลย มาบิงเข้ากลางวง stun ยังไงฟินกดเซอร์ slow โซโล่นิ่มโอ้โหตบฟินไปแบบนิ่มๆยังไงครับอยู่กลางพายุนกคูกโอ้โห slow เหลือเกิน วงแตก
Hatred consumes me.
มาตีบ้าน โอ้เลือด 3,000 เลยนะ ถือว่าเลือดเยอะอยู่นะเนี่ย นี่เต่ามีมุด มาตีบ้านดีกว่า แต่วงมันก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคละวงเท่านี้ กว้างอันนี้ก็โกงแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับได้3บาร์ครับ นี่บิงใบอุ้ยบอมตีเฮ้ยใครผลักวะแรมเพจนั่นแน่ จะผลักเข้าบ่อ นี่มีนอนยามหน้าบ่อ
The Hellborn takes down a Legion Tower.
มีผักหวานฟ้ายังไงสเกลซูมไปสตัน อุ้ยกาเซียดันติ ยังไง ในหาวแตกไปหนึ่ง กดอันติแล้วบึบบึบบึบโอ้ยสเกลได้ ว่าไงฮะพินเกิดมาเอาสเกลตาย อ๋อสเกลมีครอง โอ้โหตายอีกมีคอง มายังไงครับจังหวะนี้ เปิดอันตีไปแล้วใส่นกฮูกสกิลหนึ่งสตัน เรียบร้อย28ตัว จบเกมไปครับ28 คิวนะครับโดดๆเลย ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมได้ MVP ด้วย6โหวตแล้ว นะก็ได้ MVP แน่นอนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย